เฮ้ยเฮ้ยเห็นเห็นอะไรไหมเห็นซอมบี้ซอมบี้ วิ่งยิงแบบบึมบัม ไม่ใช่หนึ่งคน หนึ่งคน เราจะเป็นที่เดียวเลย โอ้ยปืนได้ปืน โอ้ยนู่นซอมบี้ นู่นไงซอมบี้ เว้ยขอโทษขอโทษโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห วันนี้ไม่มีเรื่อย ไอ้ไอ้มา โอ้โหเกือบเกือบจะกัด โอ้โห ถึงเงินจากปาก โอ้โอ้โหเกือบ โอ้เหรอ เมนูครับ เล่นไม่เป็นเนาะ เล่นไม่เป็นไง เมนูครับ จะมาอะไรนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่งทั่วตีหัว ต้องวางล็อก ว่าย นอนซะ ล่างมะม่วง นอนไม่คุยกับล่างมะม่วงล่างมะม่วง คุยนอนกับเราเฮ้ย no no มีกัน สงสารเพื่อนเราเราจากมันทรมาน นอน ทุ่มด้วยโพเดียมทุ่มด้วยโพเดียม ทุ่มมันจากการด้วยหัว การเขียนขามันก่อน อุ้ย ทุบมัน ยังไม่หยุดยัง ทุบมันทุบมันไป อย่าคุย ว่า ไม่ใช่ไม่ใช่ ไปที่แล้วอ้าว อ๋อกดไปเออ no อ๋อโท บัตโทบัตชีวิตคนรันทด ไม่ว่าจะมีปุ่มนอน ปุ่มสลิป หลุดเว้ย เราจะเป็นจิกสเปโร่ เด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  ก็จบเพียงเท่านี้นะ เลยถึงสิบวิแล้วกัน จบ อ่ะชกไปหนึ่งดอกก่อน มาพาสลักมือคุณ ฮ่อกระทุ่มในโพเดียม ไม่เคยเล่นเกมนาน พันยาพันยาเอ้ยยายาอย่าพันยามาก เดี๋ยวตาย เข้าใจกันนะ อืมโอ้ ถ้าคนกินยาปะหาไหมนายช่วยกินไหม <laughs> กินยา อืมพันยาก่อนไอ้ใครวะไอ้ผมท้องเพื่อนเรา กำลังกับเป็นซอมบี้ อัน พุ่มเลย โอ้ยเกือบไป ยาจ้า อุ้ยนี่เลือดเลือดเน่าฟื้น กูก็สเปซบาร์นี่วันนี้ล็อกแล้ว กูก็สเปซบาร์นี่กูดีล็อก เฮลนี่วันนี้ล็อก น่ากูก็สเปซบาร์นี่วันนี้ล็อก อยากกัน ทำให้ซอมบี้ จะชักคนเลว นี่นะเรากำลังตีซอมบี้อยู่นะ นี่แน่เราต้องทุบในโพเดียมแบบนี้ เราทำการจับซอมบี้ ซกหน้าแบบนี้นะ ถ้าเจอซอมบี้เราต้องซกหน้ามัน ถ้าซอมบี้เป็นจอซีน่าชิบหายเลย เฮ้ยตื่นดินอนหลับยาว อ๋อ อ๋อ นี่จังหวะ ย่อตื่นเร็วขึ้น อ๋อเอ้ย ความคิดใหม่เนี่ย ใครคิดวะ เอ้ยไปไปรถชนซอมบี้อุ้ย รถชนซอมบี้รัวๆ no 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 อย่าเหยียบเพื่อน พลังซอมบี้แทก จะแตกไปซัก ถ้าท่านผู้ชมบ้านท่านผู้ชมมีซอมบี้มาต้องขับรถยนต์แล้วก็กระทืบมัน ไปบี้มัน เฮ้ยออกไปเพื่อน ว้าวเฮ้ยโอ้ เฮ้ยน้ำยา เฮ้ยเรารอดแล้วเรารอดแล้วอ่ะแต่เพื่อนเราวันนั้นที่เป็นไอ้นั่นอ่ากลายเป็นซอมบี้ มึงอย่าไล่ดิโทรศัพท์กูกระตุก มึงอย่ากดไลค์เยอะ นั่นไงนั่นไงกดติดตามเยอะกันโทรศัพท์กูค้าง ค้างเดี๋ยวไม่นอนยาวเลย เจสเปโร่ได้ตายหาในที่สุดเพราะเขานั้นถูกท่านผู้ชมกดไลค์เยอะเกินไป ร้อน โทรศัพท์รุ่นนี้มันร้อน ใส่ใส่ในเกลียด้วย ตัวอย่าง โอ้ย no no เจ็บ เป็นทำเนียน เราต้องทำการทำเนียน อ๋อวัดซอสวาเคโอ ไม่ได้ เคโอไม่ได้เว้ย เราต้องทำการ เอานี่ปลอมตัวมัน ไม่ให้สปีดรู้ แล้วเราจะทำการฟื้นฟูรถ ขึ้นกับไดมอล มาเอานี่มากอดคอนไอ้สปีดนักกล้ามว้าวออกไป ไป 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 ไปเอาตังมาร้อย เพื่อนอือ อือกระทืบด้วยไปเน่าอย่ากัดทืบเลยโพเดียม หนึ่งดอกอืมขึ้นขึ้นลูกตู้ก่อน วาดสู้สู้คิวโอเค เราขอจบเพียงแค่นี้นะสวัสดีครับจบเลย